ก็ เอ่อช่วงของเด็กๆเนี่ยดีแล้วที่คุณทองทำอ่ะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ให้เด็กๆได้พูด
อืม
นะได้แสดงความคิดเห็น ก็เหมือนเราเป็นเด็กแหละเราถูกพ่อแม่ปิดกั้นไงมึงอย่าพูดมึงหุบปากเนี่ยแล้วเราจะมาสืบทอดแบบเนี้ย
อืมอืมอืม อืม
มันจะกลายเป็นธรรมเนียมและประเพณีปฏิบัติที่ ทำให้เยาวชนคนในชาติเราเนี่ยไม่กล้าแสดงออกถึงความคิดใช่ไหมล่ะในการที่จะพูดอะไรเงี้ยในการที่จะวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์น่ะมันไปปฏิรูปไม่ได้หรอกนะมันต้องปฏิวัติโค่นล้มอย่างเดียว นะถ้าเรายังเอาสถาบันกษัตริย์ไว้น่ะ วงจรอุบาทมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะ เราก็ดูใน ประเทศอื่นๆที่เขาทำการปฏิวัติใช่ไหม ยก ตัวอย่างอย่างกรณีฝรั่งเศสมันก็ยังมีเชื้อของสถาบันกษัตริย์ใช่ไหม ที่อาจจะซุ่มซ่อนแฝงตัวซ่อนเร้นกาย อยู่ในมุมมืดรอคอยโอกาสและจังหวะ ใช่ไหม
ครับ
ทั้งกี่เออนั่นแหละ และไอ้เรื่องความคิดมองคนไม่เท่ากันเนี่ยมันฝังอยู่ในกมลสันดานไง มันไม่ต้องการให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพไม่ต้องการให้ประชาชนมีปากมีเสียงเนี่ย ใช่ไหมล่ะมันมองคนไม่เท่ากันอ่ะ มัน เราก็ดูประเทศที่เขาทำการปฏิวัติโค่นล้ม ราชวงศ์ต่างๆในอดีตเนี่ยยกตัวอย่างอย่างราชวงศ์ชิงเนี่ยมันมี มันมีสาเหตุและปัจจัยด้วยด้วยกันทางนั้นแหละนะเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรูหราในราชสำนักการไม่เห็นหัวประชาชน นะการไม่สนใจใยดีความเป็นอยู่ของ ประชาอนาราษฎร์อย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช่ไหมล่ะแล้วก็เรื่องของภาวะสงครามเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ เนี่ยแล้วมาหันมาดูในวิกฤตการณ์ในตอนเนี้ย มันเสื่อมลงทุกวันดิคุณดูคุณคุณทองดูดิแล้วพี่น้องประชาชนท่านดูดิอ่ะ วันเสด็จเที่ยรอห้าเห็นไหม มีคนไปนั่งจ้องอยู่ไอ้พระบรมรูปแบบกี่คน
อืม
มีแต่หัวเกรียนทั้งนั้น
เออ
เออแล้ว
จัดตั้งก็ต้องจัดตั้งกันแล้วนะอาสาจิตอาสาหมดแล้วนะเขาไม่รักมึงแล้วไอ้เหี้ยรู้ตัวด้วย
<laughs> ทั้งทั้งซีทั้งทั้งซีนพวกนี้มันเป็นซีนแบบที่มันเคยใช้ทำเป็นประเพณีและธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อครอบงำ คุมถุงชนความคิดของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
นะ มันก็เป็นจิตวิทยามวลชนแบบหนึ่ง ในการที่จะทำให้ คนนี่หลงไหลได้ปลื้มนะในการที่สถาบันกษัตริย์มาสร้างภาพหลอกลวงพี่น้องประชาชน นะตรงเนี้ย นะ ส่วนเรื่องของไอ้วชิราลงกรณ์มันบินไปเยอรมันเนี่ยทุกคนว่ามัน มันบินไปเพื่อขนสมบัติไปหรือจะขนสมบัติกลับไป เอออาจจะไปขายทรัพย์สินที่เยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมล่ะก็วิเคราะห์กันไปต่างๆกันานานะ แล้วก็เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยเด็กๆและเยาวชนเขาพูดความจริงเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ย แล้วคุณไปไล่จับเด็กและเยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยเพียงเพราะเขายื่นข้อเสนอ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องงบประมาณสถาบันกษัตริย์ต่างๆเนี่ยนะ ความไม่ชอบมาพากลต่างๆเนี่ย นะแล้วคุณไปจับเขาเนี่ย ทั่วโลกเขาก็มองเห็นคนในชาติคนร่วมแผ่นดินก็มองเห็น นะว่าคุณใช้กฎหมายรังแกประชาชนคนในชาติเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วประเทศมันจะ มันจะอยู่ยังไงอ่ะ ในเมื่อคุณอยู่เหนือกฎหมายอ่ะและใช้กฎหมายนั้นมาทำร้ายประชาชนทั้งที่ประชาชน ส่งส่งภาษีเลี้ยงดูคุณเนี่ยปีละสามหมื่นกว่าห้าพันกว่าล้านน่ะ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
นะ อย่างเงี้ยมันใช้ได้ที่ไหนอ่ะแล้วยังขายวัคซีนเนี่ยเอาคุณคุณทองคุณเห็นกษัตริย์ประเทศไหนเอาขายวัคซีนให้ประชาชน
นั่นสิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> แม่ง
วิกฤตโควิดกษัตริย์มาเลมันบอกเอ้ยมึงลดค่าใช้จ่ายกูก็ได้ไอ้เหี้ยแต่บ้านเราแม่งขายวัคซีนเองขายคนเดียวไม่พอเอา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 น้องมาปาดหน้าวัคซีนชาวบ้านที่เขาสั่งมาอีกไอ้หน้าเหี้ยเหี้ยจริง
เออ เออ เออแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่สั่งยิงสั่งฆ่าพี่น้องประชาชนน่ะมันก็มีมูลเหตุทางนั้นน่ะนะในบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต ใช่ไหมการเซ็นการรับรับรองการรัฐประหารอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
ทหารของใครทหารของพระราชาพระราชาเซ็นรับรองทหารของพระพระราชาที่ปล้นอำนาจประชาชนอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปตอบสังคมโลกเขายังไงวะ ใช่ไหม มันก็ซูเอียกันน่ะมันก็ซูเอียซูฮกกันน่ะมันก็เป็นก๊กเป็นแก๊งเป็นก๊วน ร่วมขบวนการเดียวกันน่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะมันก็มองเห็นชัดน่ะ
ครับ
ประชาชนที่เป็นนอมินีที่พวกสถาบันกษัตริย์ที่มันฟูมฟักจัดตั้งก็ดีหรือ ครอบงำหรือ ใช่ไหมล่ะหรือมีผลประโยชน์ต่างตอบแทน อย่างเงี้ยทำผิดรัฐธรรมนูญมึงไม่จับ ใช่ไหมแล้วเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาทำตามรัฐธรรมนูญนะทั้งทั้งที่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน นะในการชุมนุมในการแสดงออกเนี่ยมึงไปไล่จับเขาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กฎหมายแล้วมันกฎหมา มันก็ เนี่ยมันแสดงถึงนัยยะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ประเทศที่มีกษัตริย์อย่างสง่างามเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหมหรือประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยเขามายุ่งไหมเขาไม่มายุ่งเขาเป็นสัญลักษณ์ ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยไอ้เจ้าหญิงอะไรของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ ถอดยศถาบรรดาศักดิ์แล้วเป็นคนธรรมดาแล้วแต่งงานแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ยังหาเมียถึงสี่สาห้าสิบคนบ้าเปล่า
ครับ
<laughs> มันไม่ใช่นะก็ก็เป็นกำลังใจให้เด็กและเยาวชนคนหนุ่มสาวนะ ประเทศทั่วโลกแหละครับเขาเอา กำลังความคิดสติปัญญานะ กำลังกายกำลัง ทุก สรรพกำลังของเด็กและเยาวชนน่ะในการสร้างชาตินะ คนแก่ที่มีความก้าวหน้านะ ของเราก็มีเยอะนะคนแก่คนไหนที่จมไม่ลงทางความคิดคุณก็ต้องชงกคิดแล้วว่าเออทำไมเด็กเขามาด่าสถาบันกษัตริย์ทำไมเด็กเขาต้องการโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ คุณต้องคิดวิเคราะห์พิจารณาแล้ว เขาไม่ได้เชื่อแล้วเชื่องอย่างที่คุณเคยถูกสถาบันกษัตริย์หลอกลวงมานะตั้งสตินะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ <laughs> ตั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับสถาบันให้เยอะๆ นะอย่าจนตรอกนะกับคำตอบที่สถาบันกษัตริย์เขาสร้างภาพหลอกลวงคุณนะเขายัดเยียดให้คุณนะตื่นมามันหันมามองดูความจริงบ้าง